สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Lucifer27 วันนี้เรามาดูกิจกรรม ใหม่นะครับของตรุษจีนกันดีกว่าก็คือตีบอสตะขาบนะครับผมก็ มีเพื่อนๆหลายคนนะครับสงสัยว่าทำไม คะแนนที่1เนี่ยถึงไปเยอะจังเลยทำยังไงให้ได้ 98,000 อะไรประมาณนี้นะครับ คะแนนดันไป 7-8 หมื่นทั้งที่ เวลาจะซื้อนะครับผมเดี๋ยวให้ซื้อ มันมีจำนวนจำกัดนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผมเหลืออีก380นะครับก็จะได้อีก 30,800 ก็ตกประมาณสัก 80,000 แต้มแค่นั้นเองนะสำหรับบอสตะขาบทำไมที่1ถึงทะลุไปไกลจังเลยนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมว่าทำยังไงให้แต้มในการตีบอสตะขาบสูง ก็หลักๆนะครับเราต้องพยายามทำให้มันเป็นพวงนะครับก็จะประหยัดประทัดเล็กได้เพราะว่าอันนี้จะได้ 1,000 แต้มโดยใช้ แค่ 5 ประทัดเล็กนะครับผมก็จะ save กับ 1 เชือกเชือกนี้หายากนะก็รับจาก quest จากอะไรวันนี้ที่ได้ก็ 10 อันนะครับจากการซื้อจากการอะไรเดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่าว่าเราซื้อที่ไหนนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ ก็จะมีอยู่ที่เดียวนะครับสำหรับการซื้อของก็คือประทัดในจุดร้านค้าโซนรายวันนะครับก็จะมีจำนวนจำกัดต่อวันเท่านี้500แล้วก็เชือกนะผมซื้อครบละก็ น่าจะ5นะครับถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับเชือก ก็จะประมาณนี้อันนี้ผมซื้อครบแล้วแล้วก็จะมีการตีบอสนะครับบอสจะมาในช่วงเวลา นาทีที่1ถึงนาทีที่30นะครับพอ31แล้วเนี่ยบอสก็จะหายไปก็จะมีอยู่3ระดับนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกระดับสีทองในการโจมตีก็จะได้ประทัดมาทั้งหมด35นะครับจะมีฟรีทั้งหมด3ครั้งแล้วก็ซื้อรอบได้อีก3ครั้งนะครับอันนี้ผมซื้อรอบครบละเรามาดูคะแนนแม็กซิมัมกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับของผมอยู่ที่ 42,000 แล้วก็ซื้อเพิ่มก็จะได้ตกประมาณสัก 80,000 นะครับประมาณนั้นนะไม่เยอะกว่านี้แล้วทำยังไงคะแนนถึงจะไปเท่าที่1ได้นะครับผมจะบอกให้ว่าเวลาที่เราใช้ถ้าผมเดาไม่ผิดอันนี้คือผมเดาเลยนะถ้าเพราะผมดูจากคลิปนอกนะครับถ้าคะแนนเราถึง 50,000 แล้วเนี่ย มันจะมีแพ็คมาให้เราซื้อนะเดี๋ยวเรามาทดสอบพร้อมกันเลยดีกว่าว่าจริงหรือเปล่านะครับผมซื้อมา100ดอก นะครับจุดไปเลยนะครับ100ดอกถ้าคะแนนถึง 50,000 เนี่ยจะมีแพ็คออกมาขายนะครับเป็นการเพิ่มแต้มนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะปั๊มที่1นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดู นะครับ ประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็จะมีแพ็คขึ้นมาขายในราคา ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ที่ 1 ก็ซื้อเอานะครับ ก็ 69 บาท 279 บาท แล้วก็ 529 บาท จำกัดเวลาที่ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นกิจที่ค่อนข้างเปลืองเงินและเปลืองเพชรนะครับผมสำหรับของรางวัลก็ ถ้าเอาตามแต้มก็โอเคนะครับ ไม่ได้แย่นะ เป็นแผ่นแบบ เลือกได้นะครับ ก็โอเค ส่วนรางวัลอันดับนะครับผมก็จะ เป็นของแรนะครับผม เพราะว่าไอ้ฐานเนี่ยไม่มีอะไรนะครับผม เพราะว่าเคยเอามาขายแล้ว ถ้าจะไม่ผิดพันประมาณหลักพันนะครับ แล้วก็มีของแถมเยอะแยะ ก็ราคาก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่าพวกเนี่ย พวกกรอบ พวกแชทอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นของแรนะครับผม เพราะว่า เวลาแข่งเนี่ย มันรวมกันหลายเซิร์ฟนะของผมอยู่ 27 นะ ก็มีตั้งแต่ 13 ยิงยาวไปเลยนะครับผมก็ประมาณสัก 20 เซิร์ฟได้นะ ที่รวมกันก็ 20 เซิร์ฟจะมีแค่ 1 คนที่จะได้ของอันดับที่ 1 ไปนะ ก็ค่อนข้างที่จะ rare พอสมควร ซึ่งผมคงไม่ได้เอานะครับสำหรับกิจกรรมนี้เอาแค่ ของ เฉลี่ยวันให้ได้ไอเทมครบตาม 160,000 แต้มก็น่าจะเพียงพอสำหรับผมละนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามกันนะครับ ถ้ามีข้อมูลอะไรก็มาแชร์กันนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ